ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะเอาปัญหานะครับ สิ่งที่ต้องการของเด็กๆในชุมชนนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีหนึ่งเรื่องครับที่ อยากวิงวอนนะครับ ถึงผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ที่สามารถประสานหรือหางบประมาณในการ ทำสนามให้กับเด็กชุมชนของเราได้ครับ เนื่องจากชุมชนหนึ่งสองสามครับ ไม่มีสนามไม่เด็กเล่นนะครับ มีแค่สนามเดียวคือสนามที่เก่าแก่แล้วทรุดโทรมพังนะครับทำเมื่อไหร่ก็มันก็พังนะครับ เนื่องจากพังเพราะอะไรนะครับ ก็ มันไม่ได้มาตรฐานนะครับ ในการที่ที่จะทำนะครับ ก็ตรงนี้อยากให้ผู้ที่ มีความรู้นะครับ วิศวะแล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับ อยาก ให้เล็งเห็น เด็กของคนคลองเตยนะครับ อยากให้มีสนามเด็กเล่นบ้างชุมชนหนึ่งสองสามเป็นชุมชนที่ใหญ่ สนามไม่มีนะครับ แต่เด็กก็เยอะไม่รู้จะเล่นทางไหนนะครับ เนี่ยดูครับ สนามก็ชำรุดทรุดโทรมนะครับ แล้วก็ดูนะครับ เวลาเด็กเล่น ตีนเปิดขาเปิดเพราะอะไรครับ ก็มีปูนปูนแหว่งขนาดนี้นะครับ เด็กก็ยังเล่นเพราะอะไรเพราะไม่มีสนามให้เล่น นะครับ ทุกอย่างนะครับ แต่อยากให้ผู้ใหญ่นะครับที่มีความรู้ความสามารถนะครับ มาช่วยกันระดมความคิดแล้วก็ระดมงบประมาณนะครับ มาสร้างสนามให้เด็กนะครับลองถามเด็กอยากได้สนามไหมเราอยากได้ไหม
อยากได้สนามไหมครับ
อ่าเป็นไง
อยากได้สนามใหม่ไหมครับ
อ่า ขาเนี่ยน้องน้องนี่น้องน้องเป็นไงบ้างสนามเนี้ยมันทรุดโทรมอะอันตรายอะเต้นอะอยากได้สนามใหม่ไหม
อยากได้ครับ
อยากได้ไหมยืนนี้ยืนนี้
อ่าอยากได้ไหมเออมา แล้วบอกอุ้ยว่าเราขอผู้ใหญ่ใจบุญนะครับช่วยทำสนามผมหน่อย
ขอให้มาช่วยสร้างสนามให้หนูหน่อยครับ
ขอให้มาช่วยสร้างสนามให้ผมนะครับ
อ่านะครับ มาช่วยทีนะครับ ตอนนี้นะครับ เด็กๆอันตรายนะครับ นะครับ มันทรุดโทรมเราไม่มีงบประมาณนะครับ สนามที่อื่นเขามีสนามเด็กเล่นกัน ยกเว้นชุมชนหนึ่งสองสามนะครับ
มีที่แต่ว่ามีที่แต่ว่าสนามมันชำรุด
ที่ไม่มีจริง ชำรุดครับชำรุดครับเนื่องจากพื้นมันพื้นมันทรุดแต่ตอนเนี้ยการทรุดมันน่าจะคงตัวมันจะจุดอิ่มตัวของแล้วได้จากคุยกับทางวิศวะนะครับ บางส่วนนะครับเพราะว่า จากการเก็บสถิติมันน่าจะอยู่ตัวของมันแล้วเพราะมันทรุดมาเยอะมันทรุดมานานแล้วนะครับ ถึงขอความวิวรณ์ความเมตตาอีกครั้งนะครับผู้ใหญ่ช่วยแชร์ช่วย
ครับ
ประกาศ หาผู้สนับสนุนให้ทีนะครับ มาทำสนามให้น้องๆเถอะนะครับ
ครับ
จะได้มีสนามเด็กเล่นนะครับ เด็กๆในวันนี้อนาคต ผู้ใหญ่ของชาติในวันหน้านะครับ ฝากด้วยครับชุมชนล็อกหนึ่งสองสามนะครับขอบคุณครับ ช่วยกันได้ครับหนึ่งสองสามอ๋อ
ช่วยทำสนามให้ผมหน่อยครับ ขอบคุณครับ